และในวันนี้นะครับเรายังอยู่กับโหมด Craftland ดินแดนที่เราสามารถสร้าง map ของตัวเองได้ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้สร้าง map ขึ้นมา เป็น map ที่เราจะต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆ เพื่อผ่านมันไปให้ได้นะครับ และผมก็ใช้เวลาสร้างนานถึง1ชั่วโมง มาดูกันว่าเราจะผ่านอุปสรรคนี้ไปได้หรือไม่ งั้นเราไปรับชมกันเลยครับ เอาล่ะนะครับ ตอนนี้ด่านของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้แบ็คได้ลองเป็นคนแรก ว่าจะสามารถผ่านมาได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าผ่านได้นะครับ รับไปเลย 1,000 บาท วันนี้พี่รอมากเลยนะเว้ย อันนี้ไม่รู้ยังไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ฟัง ไม่ฟัง ไม่ใช่ไม่รู้คือไม่ฟัง จ้า
รับรองมึงเนี่ยร้องไอ้ช่าช่าแน่นอน มึงก็แบบกระโดดไปไอ้ช่ากูตก 1,000 บาทถ้าไม่ไหวก็ยอมแพ้นะ
อ่าเดี๋ยว
ยอม
แล้วได้ตังค์ปะ
ไม่ได้ ยอมแพ้ที่ไหนได้ตังค์
ค่าประกวดไงค่าเข้าร่วม
<laughs> อ่ะ
อย่าตกนะพี่อ่ะ
1,000 บาท ถ้าผ่านได้รับเลย ชิวๆชิวๆ
เดี๋ยวดิใช้สมาธิอยู่
สบายชิวๆรอพี่ก่อนดิรอ เอ
อุ้ยเดี๋ยวก็ไปรู้
้ยอย่าเพิ่งรีบดิ <laughs> กูยังไม่ว่ากูยังติดจะโถส้วม <laughs> ไอ้เชี่ย
<laughs>
มียางให้เลือก อาจจะโดดขึ้นไปข้างบนได้เลย กับเลือกฝั่งซ้ายกระโดดกล่อง จะเอาแบบไหน
อืมเอากระโดดดีกว่า
กระโดดกล่องเหรอไม่ลองยางดูก่อนเหรอ
โดดซ้าย โอ้โห
อุ้ยข้ามไปนู่นเลยนะ
ไม่
ตกนะตกนะไม่ตกมึงอะตกเฮ้ยเอาว่ะ
อ่ะอ่ะ เอ้
<laughs> เฮ้ย
ยมามามาเฮ้ยไม่หลุดยางเหรอมันไม่ตกนะเออลองดูลองดู
ไม่มีตก ไม่ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวให้มึงลองดีกว่า
<laughs>
เดี๋ยวให้มึงตกไปก่อน ให้มึงมาลองดีกว่า จะโดดไปเลยหรือว่าจะลงตรงนี้ก่อนก็แล้วแต่ตามสบาย เย้ <laughs> เอาละครับมาดูว่าแบ็กจะได้รางวัล 1,000 บาทไปหรือเปล่านะครับ กับด่านนี้
เอ้ยเอ้ย
เอาวะ
เอ้ย
รอพี่ก่อนรอพี่ก่อน
เอ้ย
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
<laughs> รอกันอีกแป๊บนึง
เอ้ย
เฮ้ยเอาวะ เฮ้ยเอาวะ ไม่มีตกแล้วตก
โอ้โห
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
ขึ้นมา คนสร้างแบบต้องมารอคนสร้างแบบไหมนะ
เฮ้ย ผู้พัฒนาผู้พัฒนา
เออเออ
เอ๊บ
เอ้ยเดี๋ยวว่ะ
อุ้ยตก
อ้า
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ย
มันจะจับภาพไม่ได้ไงเป็นตากล้องต้องตามไง แล้วตากล้องมันเล่นไม่เป็นด้วย เชี่ย
มันโดดยากมันโดดยาก
อุ้ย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 เกือบเกือบเกือบ เออ
โอ้ผมไปดูหนังรอแล้วพี่อย่างนั้นนะแม่ง
อยู่ได้อยู่แบ็คมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วอ่ะทีนี้ถึงเวลาของมึงละมันเป็นที่เราต้องโดดไปต่ำๆอ่ะแบ็ค
อันนึงโอ้เพิ่งเห็น
<laughs> กูยังอธิบายไม่เสร็จเลย <laughs> ฟังอธิบายก่อนดิพี่มาอธิบายเดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
อ๋อ
เรื่องเด้งยางดูดิเด้งยางดู เลื่อนดู มึงจะโดดเลยสิ
เราไม่ขึ้นอ่ะ
มึงผิดแล้วที่มึงเลือกไอ้กล่องอ่ะมึงเลือกเด้งยางดูอ่ะ
เสียเวลาเหี้ยหาย
ตอนนี้นะครับมันจะมีกล่องนะครับที่เป็นทางต่างระดับแบบต่ำมากๆนะครับ จะต้องใช้การเดาด้วยการสังเกตให้ดีนะครับว่ากล่องอยู่ในระยะไหนจะเดินไปหรือจะกระโดดลองดู เฮ้ย
นิดเดียวเอง
ถึงไหม
โอ้ยนิดเดียวเองโอ้ยโอ้รู้แล้วผมรู้ระยะละ
เด็กนี่มันรู้เยอะว่ะ
ภาพจำยังชัดเจน
ผ่านไปแล้ว10 นาทีนะครับ ซึ่ง5 นาทีนั้นเป็นของกูไปแล้ว ใจเย็นๆแม็กใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งรีบเวลามันยังเหลือเยอะ
อ๋อเหลือเยอะ
มีสมาธิมีสมาธิ 1,000 บาทจะเป็นของคุณ
พี่ มาได้ง่าย
ไม่ได้ง่ายใช่ปะเอาง่ายคือมันง่ายช่วงนี้อยู่นะ
เออง่ายง่ายช่วงนี้เว้ย
แต่พอหลังจากนี้ไปเนี่ยหลังจากนี้ 50% เนี่ยคือยากละ
มันต้องกะระยะ
มาเลยมาเลยมาเลย Come on come on Come on come on
ขอสมาธิแบบสมาธิ
come on โอเคโอเคโอเคพี่จะ
ในการขึ้นไป
เงียบพี่จะเงียบตก ตกไปสิตก
แม่งเอ้ย
9เราต้องไม่ประมาทด้วยแบ็คเหลือเวลาเยอะมาก
เออวะลืม ลืมไปเลย
อย่าลืมดิอย่าลืมดิเราต้องกะให้ดีก่อน นั่นแหละแหละปึ๊บ
ว่ามันจะวิ่งทำไมว่ามันโดดไปข้างล่างปุ๊บเราก็วิ่งต่อ
เอาละครับมาดูว่าแบ็คจะโดดข้ามตรงนี้ได้หรือเปล่าฮึบ
เสียเวลาชิบหาย
มาดูเอฟต้องนั่งขำมึงแน่ๆเลยวะโง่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 
แปลว่างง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 
ไอ้เชี่ยกะระยะมันชกได้ไงชกได้อยู่มึงกะระยะชกก่อนแบ็ค พร้อมแล้วมา
เฮ้ย
ฮึบเอ้ยได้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  เอาละครับแบ็คผ่านมาได้นะครับ
เจ๋ยตรงนี้ กระโดดหรืออะไรวะเนี่ย
กระโดดกระโดด ฮึบเอาวะ ฮึบ ระวังยางนะระวังยางนะตรงนี้มีทางต่างระดับนะครับมียางนะครับถ้าโดดโดนยางนี่ตกแน่นอนนะครับ เอาล่ะมาดูว่าแบ็คจะผ่านได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไป ไปสิ ไป <laughs> ยังไปขึ้นพร้อมกับกูใหม่ ขึ้นพร้อมกัน
มันแบบว่าเรียนรู้ทริคทีละด่านทีละด่านไปเรื่อย
easy easy พร้อมอยากเสีย 1,000 บาทมากเลยตอนเนี้ย อยากให้น้องชาย มากๆเลยแต่ว่าเงินเดือนนี้หัก 1,000 เอาละแบ็คไป เฮ้ย เป็นยังไงได้ไหม
ได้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 
ได้นะก็มาเลยดิก็มากระโดดมาเลย เอ๊บ เฮ้บ
อ่า
ไป
หนี หนี
<laughs>
จะไปยังไงแล้ว
ได้มึงเหยียบพี่ไง เออนั่นแหละ
เฮ้ยโอ้โหเกือบตก
ได้ปะ
ได้
โอเคเห็นปะพี่ช่วยมึงอ่ะ
โอ้
ไป
เกือบตก
ช่วยได้เยอะเลย เอาละแบ็กกำลังมานะครับ รอบที่เท่าไหร่ปะ
โอ้อย่าไปนับมันเลย
ไป ไปแบ็กไปตรงนี้แหละ ตั้งใจปุ๊บ ไอ้เชี่ย ตอนนี้นะครับเวลาผ่านมาแล้ว15นาทีนะครับแบ็กยังมาถึงได้ประมาณ 50% นะครับแต่พี่บอกเลยว่าตรงรั้วง่าย พี่ลองมาแล้ว ฮะ ใจเย็นใจเย็นไป ได้ เอาละครับ พร้อมแล้วไป
จะวิ่งทำไมแล้ว
ก็ไปโดนปุ่มวิ่ง 1,000 บาทจะเป็นของคุณ
เอาไปเลยเก็บไปใส่บัญชีเหมือนเดิมไหม
เอานะได้อยู่นะพี่ว่าเหลือ40นาทีนู่นเหลือก็เหลือ30เหลือ20เหลือ10
แล้วเจ้าของแมปเนี่ยเคยเล่นผ่านไหมเนี่ย
ไม่ยังไม่เล่นเลย เด้งยางดิแบ็คเด้งยาง
นี่ก็จะให้ได้อย่างเดียวเลย เฮ้ยอย่ามาโดนอ๋อแม่งเลยอะ
ฮึบ ได้ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ให้กำลังใจสู้สู้แบ็คสู้สู้
ก็ว่าอยู่ทำไมให้เวลาเยอะแล้วให้ตังค์เยอะอ๋อ
ตกตก ตกสิ ตกสิ
เออใจเย็นดิ
แต่แล้วแบ็คก็มาถึงจุดเดิมแล้วนะครับตอนนี้ มาดูว่าผ่านได้หรือเปล่า Let's go วู้
ตรงนี้ไม่เคยพลาด
ตัวนี้แบ็คไม่เคยพลาดนะครับเหมือนจะ
แม่งเอ้ย
ผมต้องบอกว่าเส้นชัยอยู่ตรงนู้นนะครับตู้คอนเทนเนอร์ตรงนู้นเลยถ้าหากถึงแล้วนะครับรับไปเลย 1,000 บาทและตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลา20 นาทีนะครับ
ถึงละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอยู่ข้างบน
อ๋อเลยเขาวนอ่ะ
ต้องอยู่ข้างบนต้องอยู่
ในโซนฟีตายของจริงอ่ะไอ้ที่มันจะไต่ปีนไปบนนั้นน่ะมันได้ทำรอยปะไอ้บนกลางห่างลมอ่ะ
ตัว ไม่มันทำติ
อ๋อมันติด
ดกับไปฮะ คุยเวลา1 ชั่วโมงอะ ฮะมึงไปไหนอะ
มาดิ มาข้างล่างไง เมาส์อย่าบักดิ
ถ้ามึงไปตรงรั้วได้ง่าย ฮะ มึงไปไหนอะแบ็ค ใจเย็นๆใจเย็นตรงนี้มันเคยผ่านได้ไม่ใช่เหรอ ฮึบ ไปเลยแบ็ค นั่นแหละกะระยะให้ดีๆ ไป เอาแล้วครับ ไป
อ้าย
ระวังโดนยางนะครับตรงนี้
เออเงียบดิ
<laughs> เอาเถอะหน้ามันคือคำเตือน <laughs> เฮ้ยทำไร warm เหรอ warm เหรอเปี้ยวเปี้ยว ได้แหละแบบมันจะได้จำสูงช่วยได้เชื่อได้ปะวะ <laughs> ไม่เชื่อช่วยไม่ได้เนี่ยไป เอาเลยครับ เหมือนแบ็คนะครับใกล้จะถึงรั้วแล้วนะครับ
มันขึ้นไม่ได้ตรงนี้มันสูงเกินน่ะ
เอาละครับตอนนี้เวลาผ่านมา24นาทีแล้วนะครับยังไปไม่ถึงรั้วนะครับ
ใจเย็นดิ
ไป
เฮ้ยใจเย็น
ไปสิ <laughs> ไป
เฮ้ย
พี่เพิ่มยางเข้าไปอีกอันหนึ่งดีกว่า
เฮ้ยอย่าเลย
<laughs> เอาละครับตอนนี้ผมจะแก้ไขแมปนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนจะโดดไม่ได้นะครับผมเลยเอากล่องออกอันนึงนะครับว่าจะไหนๆก็มาแก้แล้วก็เพิ่มอะไรเข้าไปหน่อย
อย่าอย่านะ อย่าอย่า
<laughs> เอาอันเดียว
เอออันเดียวเลยอันเดียวนรก
<laughs> และในรอบนี้นะครับผมจะมาเป็นผู้ชมเพื่อได้รับชมแบ็คอย่างใกล้ชิดนะครับเหลืออีก34นาทีถ้าหากผ่านได้ใน34นาทีนี้รับไปเลยเอาล่ะตอนนี้แบ็คอยู่กล่องนะครับบริเวณที่แบ็คตกบ่อยๆแล้วจะผ่านได้หรือไม่ ตรงนี้ต้องระวังยางนะครับ มียางถึง3ยาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยพี่ลืมบอกว่าตรงนี้มันเด้งกลับมาหลังเฉยๆเหมือนเป็นจุดไอ้
เฮ้ย
set point
checkpoint เอ้ยเอาว่ะ
ลืมบอก
ไม่มี
<laughs>
checkpoint ข้างล่างเหรอวะ
ไม่มีตัวนี้ไม่มีนะ
เออเอออยากให้มี checkpoint ข้างล่างวางถังอะไรเงี้ยแล้วโดดขึ้นไปอะไรเงี้ย
<laughs> เออวะทำ checkpoint แบบนั้นก็ได้เนี่ยแต่พี่ลืมคิดเอาแบบนี้ไปก่อน
แบบนี้ <laughs> รอบหน้ารอบหน้าแบบหน้าแบบหน้าก่อน
<laughs> ตอนนี้เวลามันนับใหม่นะครับเป็น60นาทีแต่ว่าเวลาที่แบ็คใช้ไปแล้วจริงๆเนี่ยในรอบก่อนคือ26นาทีนะครับและตอนนี้ก็เหลือประมาณ34นาที เวลาที่จะหมดจริงๆนะครับต้องเป็นนาทีที่3เท่าไหร่วะ36
34เอ้ยไม่ใช่เออ36เอ้ยช่างไม่รู้ดิ
34 <laughs> อย่าโกงดิอย่าโกงดิ <laughs> ต้องเป็นเวลาที่34นาทีนะครับ
อ้ายจบอันนี้ไปอ่ะผมน่าจะเป็นคนที่พิ้วที่สุดในเกมนี้
<laughs> ใครอยากมาฝึกความผิวก็มาฝึกได้นะครับเดี๋ยวแมปนี้ผมจะแชร์ไว้ให้นะครับ เซเรโกไปเซเรโก to the moon let's go <laughs> อย่าท้ออย่าท้ออย่าท้ออย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งกูท้อ กูท้อแท้น้องไส้
เออ อ้าย
<laughs> เชื่อเรื่องตัวส้วมเอาละครับตอนนี้แบ็คกำลังตั้งใจอยู่นะครับ ไป และกล่องที่2กล่องนี้โดดยากนะครับ ระวังยางให้ดีๆนะครับตรงนี้ ได้แน่นอน โอเคโอเค เอาละครับจุดนี้ ไปแบ็ค ต้องใช้ <laughs> เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบตก
โอ้โอ้
มันเด้งได้แบ็คตรงนี้ต้องใช้ยางเด้งใช่ตรงนี้ต้องใช้ยางเด้งช่วยแต่ว่ามันเป็นยางที่ไม่ได้เด้งกลับหลังเป็นยางที่เด้งอยู่กับที่อ่ะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้ยมาแล้ว
เดินไปตามรั้วถ้าตกจะต้องกลับมากล่องนี้เพื่อขึ้นและถ้าตกก็อาจจะเด้งไปโดนยางด้วย แต่น่าจะไม่ยากเฮ้ย จะผ่านไหม ไกลเลยแบ็ค 1,000 อยู่ข้างหน้า ใจเย็นไว้ เอาละครับ ใกล้จะผ่านแล้วแบ็ค
เกือบ
โดดไปแค่รั้วนี้แล้วก็ไปฝั่งขวา 1,000 บาทได้หรือไม่
เอ้
เรียบร้อยครับผม 1,000 บาท
ย โคตรดีใจ
หัก เงินเดือน
หัก ทำไมเรา
แสดงความยินดีกับแบ็คด้วยนะครับ
ฉลอง
1,000 บาทนะครับ
ฉลองชัยชนะครับ
ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 40 นาทีนะครับ
หนึ่งวิ
เฮ้ยตกไม่ได้ ละ <laughs> ไม่ได้ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยส่วนใครที่อยากจะเล่นแมปนี้ด่านนี้นะครับผมก็สร้างไว้ในคาร์แลนด์เรียบร้อยไปหาโหลดเล่นกันได้นะครับและสำหรับคลิปนี้ต้องพอไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ